สวัสดีครับ เด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้มาพบกับครูเด่นในรายวิชาพระพุทธศาสนานะครับ เรายังอยู่กันในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง ความสำคัญของพระพุทธศาสนาและพุทธประวัตินะครับเด็กๆ สำหรับวันนี้ครูเด่นจะพาเด็กๆมาทบทวนในเรื่องของพุทธประวัตินะครับเด็กๆ ไปดูกันเลยครับ ครับ ก็จะมีอะไรครับ กรุงกบิลพัสดุ์เด็กๆจำให้ดีนะครับ กรุงกบิลพัสดุ์ต่อมาก็มีอะไรครับ พระเจ้าสุทโธทนะซึ่งเป็นพระบิดา บวกกับอะไรครับ พระนางสิริมหามายาซึ่งเป็นมารดานะครับ แล้วก็ได้ประสูติอะไรครับ เจ้าชายสิทธัตถะ ซึ่งแปลว่าอะไรครับเด็กๆ ผู้สำเร็จสมปรารถนานั่นเองนะครับ ต่อไปไปดูการประสูตินะครับเด็กๆ เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยประสูติเมื่อวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกนะครับเด็กๆ ที่สวนลุมพินีวัน ประสูติได้เจ็ดวัน พระมารดาก็ได้สิ้นพระชนม์หรือแปลว่าตายนะครับเด็กๆ ก็ได้มีพระ พระนางอะไรครับ มหาประชาบดีโคตมีนะครับเด็กๆ ซึ่งเป็นพระคณิษฐาของพระนางสิริมหามายา หรือเป็นน้าของเจ้าชายสิทธัตถะนั่นเองนะครับเด็กๆ ก็ได้มารับเลี้ยงนะครับเด็กๆเลี้ยงดูเจ้าชายสิทธัตถะจนเติบโตนะครับ ครับ ต่อไปไปดูพิธีแรกนาขวัญนะครับ เจ้าชายสิทธัตถะได้มีพระชนมายุเจ็ดพรรษา แล้วก็ตามเสด็จพระราชบิดาไปพระราชพิธีแรกนาขวัญนะครับ ก็ได้ไปประทับหรือนั่งที่ใต้ต้นว่า แล้วก็เกิดความสงบบวกสมาธิ จึงเป็นครับถึงเวลาบ่าย เงาของต้นไม้ก็ค่อยตามแสงอาทิตย์ไป ยกเว้นต้นว่าที่ยังให้ร่มเงาตั้งอยู่ตรงนั้นอยู่นะครับเด็กๆ ซึ่งเป็นครับ พระเจ้าสุทโธทนะเห็นก็เป็นอัศจรรย์หรือความไปครับ เกิดอัศจรรย์ใจขึ้นมา ก็เลยเป็นครับ ได้ถวายอภิวาทหรือการกราบพระโอรสเกิดขึ้นนั่นเองนะครับเด็กๆ ต่อไปไปดูด้านการศึกษา ด้านการศึกษาคือเป็นไงครับ เจ้าชายสิทธัตถะได้ศึกษาที่สำนักครูวิศวามิตรนะครับ สำเร็จ สิบแปด ศาสตร์ เมื่ออายุ สิบหก พรรษานะครับเด็กๆ อ่า พระเจ้าสุทโธทนะทรงสร้างปราสาทให้สามหลัง ให้เสด็จไปประทับสามฤดูนะครับเด็กๆก็คือปราสาทสามฤดูนั่นเองนะครับ ครับ ต่อไปไปดูด้านการอภิเษกสมรสหรือการแต่งงาน เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะมีพระชนมายุเป็นครับได้สิบหกพรรษา ก็ได้แต่งงานกับใครครับเด็กๆแต่งงานกับใครเอ่ยแต่งงานกับเจ้าหญิงยโสธรานะครับ เจ้าหญิงยโสธราเป็นใครไปดูกันเลยนะครับ เจ้าหญิงยโสธราเนี่ยลูกก็คือเป็นไงครับ เป็นเจ้าหญิงแห่งกรุงอะไรครับ กรุงเทวหะนะครับเด็กๆเป็นเจ้าหญิงแห่งกรุงเทวหะ แล้วก็มีพระราชบิดาก็คือพระเจ้าสุปพุทธะเป็นพระบิดานั่นเอง แล้วก็มีพระมารดาคือพระนางอะไรครับ พระนางอมิตานั่นเองนะครับเด็กๆอ่าแล้วก็เป็นครับ ส่วนเจ้าหญิงยโสธราหรือนางพิมพาเนี่ยลูกก็ได้มาอภิเษกสมรสหรือมาแต่งงานกับเจ้าชายสิทธัตถะเห็นไหมลูกก็ได้ย้ายมาอยู่ที่กรุงอะไรครับ กรุงกบิลพัสอ่าแล้วก็ไปครับ ได้ให้ประสูติพระโอรสหนึ่งพระองค์ก็คืออะไรครับ พระราหุลซึ่งแปลว่าบ่วงเกิดขึ้นแล้วนั่นเองนะครับครับ ต่อไปก็คือนะครับ เจ้าชายสิทธัตถะก็ได้ทอดพระเนตรเห็นเทวทูตทั้งสี่ใช่ไหมครับเด็กๆ ก็มีอะไรบ้าง เทวทูตทั้งสี่เนี่ยก็คือมีคนอะไรครับ มีคนแก่ แล้วก็คนเจ็บ แล้วก็คนตายนะครับเด็กๆ แล้วก็นักบวชเห็นไหมครับ ก็ทำให้เป็นครับ เจ้าชายเนี่ยหรือพระองค์เนี่ยทรงพิจารณาว่าอะไรครับ ความแก่ความเจ็บความตายล้วนเป็นทุกข์ย่อมเกิดกับทุกคนน่าสลดใจอย่างยิ่งเลยนะครับ ส่วนที่สองก็คือนักบวชทำให้เกิดความศรัทธาเลื่อมใส และเห็นว่าการออกบวชเป็นหนทางของการดับทุกข์ จึงตัดสินพระทัยออกผนวชนั่นเองนะครับเด็กๆ ต่อไปไปดูอะไรครับ ด้าน การออกผนวด การออกผนวดคืออะไรครับเด็กๆ ก็คือ การออกบวชเมื่ออายุ ยี่สิบเก้า พรรษา เป็นวันที่พระนางยโสธราประสูติพระโอรส แล้วก็เสด็จออกนอกวังด้วยม้ากันทกะ พร้อมกับนายชนะ มุ่งสู่แม่น้ำอโนมา แล้วก็ใช้พระขรรค์ พระขรรค์แปลว่าอะไรครับเด็กๆ ดาบนั่นเองนะครับ ตัดพระ อะไรครับ โมลีหรือแปลว่าผมนะครับ แล้วก็ปงเครื่องอะไรครับ เปลื้องเครื่องอะไรครับ ถอดเครื่องประดับของพระองค์เนี่ยออกหมดเลยนะครับ แล้วก็ให้นายชนะ นำกลับไปให้พระเจ้าสุโธทนะ แล้วเสด็จออกผนวด เพื่อค้นหาอะไรครับ หนทางแห่งการดับทุกข์นั่นเองนะครับเด็กๆ ครับสำหรับวันนี้ครูเด่นจะพาเด็กๆมาทบทวนในแบบฝึกหัดที่สอง เรื่องพุทธประวัตินะครับเด็กๆ ก็จะอยู่ ในหนังสือพระพุทธศาสนาหน้าที่เจ็ดนะครับ ครับให้เด็กๆนำคำที่กำหนดให้ ไปเติมลงในแผนภาพให้สมบูรณ์นะครับ มีคำว่าอะไรบ้างก็คือมีครับ เจ้าชายสิทธัตถะ สอง พระราหุล สาม พระนางสิริมหามายา สี่ พระนางยโสธรานะครับ ก็คือเป็นภาพอะไรครับ แสดงพุทธประวัติของพระพุทธเจ้า นะครับ ก็มีอะไรครับ พระเจ้าสุทโธทนะ นะครับเด็กๆ ซึ่งอภิเษกสมรสกับใครครับ กับพระนาง สิริมหามายา แล้วก็ได้อะไรครับ มีบุตรหนึ่งคนคือเจ้าชายสิทธัตถะนั่นเองนะครับ และเจ้าชายสิทธัตถะก็ได้ไปครับ อภิเษกสมรสกับ พระนางยโสธรานะครับ แล้วก็ไปครับได้ประสูติ บุตรหนึ่งพระองค์ หรือไปครับได้ประสูติพระโอรสขึ้นมาหนึ่งพระองค์ก็คือพระราหุลนั่นเองนะครับ ส่วนเจ้าชายสิทธัตถะเห็นไหมครับ ก็ได้เป็นพระพุทธเจ้านะครับเด็กๆอืมเป็นไงบ้างครับ ต่อไปเลยนะครับ ไปดูหน้าที่แปด ให้นักเรียนตอบคำถามแล้วก็ขีดเครื่องหมายถูก ลงในช่องว่าง หน้าข้อความที่อธิบายถึงเหตุการณ์ตรงกับภาพพุทธประวัตินะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคืออะไรครับเด็กๆ เก่งมากครับก็คือเจ้าชายสิทธัตถะประสูตินั่นเอง เหตุการณ์ เป็นครับ หลังจากเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์อะไรก็คือ พระมารดาสวรรคตนั่นเองนะครับเด็กๆ ไปไปดูข้อที่สองเลยนะครับ ข้อที่สองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคืออะไร เด็กๆพอจะจำได้ไหมครับ อ่า จำได้ไหมครับเด็กๆก็คืออะไรครับเจ้าชายสิทธัตถะ ใช้อะไรครับ ดาบ โกนผมตัวเองนะครับเด็กๆอ่าหรือปลงผมตัวเองนะครับโดยไหมครับตอนนี้เจ้าชายสิทธัตถะอยู่ไหนอยู่กับใครเด็กๆจำได้ไหม ก็มีอะไรครับม้ากันทกะกับนายชนะนะครับเด็กๆก็อยู่ริมอะไรครับอยู่ริมไหนเนี่ยแม่น้ำอะไรครับแม่น้ำอโนมานะครับเด็กๆเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคืออะไรก็คือเจ้าชายสิทธัตถะ ออกผนวดนั่นเองนะครับ หลังจากเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์อะไรครับเด็กๆก็คือ ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านั่นเองนะครับใครตรัสรู้ครับก็คือเจ้าชายสิทธัตถะนะครับ ต่อไปคือ อะไรครับเด็กๆให้นักเรียนเรียงลำดับเหตุการณ์ ในพุทธประวัติโดยนำอักษร หน้าข้อความเติมลงในแผนภาพให้ถูกต้องนะครับ ก็มี กอไก่คืออะไรครับการอภิเษกสมรส ขอไข่ เสด็จออกผนวด คอควาย ทอดพระเนตรเห็นเทวทูตทั้งสี่ งองู พราหมณ์ทั้งแปดทำนายอนาคต จอจานประทับ ทำสมาธิในพระราชพิธีจรดพระนางคาร แรกนาขวัญนะครับ ชอชิงก็คือ พระนางสิริมหามายาสวรรคต อ่าเด็กๆว่าอะไรดีครับ การไปประสูติแล้วก็เป็น เก่งมากครับเด็กๆก็คือเพื่อประสูติเสร็จแล้วก็คือ พราหมณ์ทั้งแปดก็ได้มาทำนายอนาคต เมื่อทำนายอนาคตเสร็จแล้วก็ไปอะไรครับ พระนางสิริมหามายาก็ได้สวรรคต เมื่อพระนางสิริมหามายาสวรรคตแล้วก็ เป็นครับ พระเจ้าพระพุทธเจ้าหรือเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยลูกตอนนั้นยังมีพระชนมายุเจ็ดพรรษาใช่ไหมครับเด็กๆก็ได้ไปประทับทำสมาธิใน พระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญนะครับเด็กๆใต้ต้นว่านะครับ ต่อไปก็คือได้อภิเษกสมรสกับพระนางอะไรครับ ยโสธรานะครับ หรือนางพิมพานั่นเอง ต่อมาก็คืออะไรครับ ทอดพระเนตรเห็นเทวทูตทั้งสี่ก็มีคนแก่คนเจ็บคนตายแล้วก็นักบวชหรือสมณะนั่นเองนะครับ ต่อไปก็คือเป็นครับ ก็ได้เสด็จออกผนวด ก็ได้เป็นพระพุทธเจ้าหรือตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านั่นเองนะครับ ครับ ต่อไปไปดูหน้าที่เก้าเหมือนเดิมนะครับเด็กๆให้นักเรียนขีดเครื่องหมายถูกลงในวงกลม หน้าคำตอบที่สรุป ความรู้เรื่องประโยชน์ของการศึกษาพุทธประวัติได้อย่างถูกต้อง คืออะไรครับเด็กๆ ก็คือ ข้อไหนครับ เก่งมากครับเด็กๆ ก็คือการศึกษาพุทธประวัติจะทำให้ได้ข้อคิดมาเป็นแบบอย่างในชีวิตประจำวันนั่นเองนะครับ เป็นไงบ้างครับเด็กๆ ครับ เป็นไงบ้างครับเด็กๆ เด็กๆพอจะทำแบบฝึกหัดแล้วก็เข้าใจในเรื่องของพุทธประวัติบ้างไหมครับ อ่า เก่งมากครับเด็กๆ เด็กๆอย่าลืมทบทวนแล้วก็ตามงานให้เรียบร้อยด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ครูเด่นขอจบคลิปเพียงแค่นี้ เอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย